ค่ะในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ระยะแรกผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ ทั้งแขนทั้งขายังขยับเองไม่ได้นะคะ ในระยะนี้ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องปัญหาข้อติดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีแก้ปัญหาข้อติดอย่างง่ายๆ แล้วก็การกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มีแรงมากขึ้นทำได้ยังไงนะคะ
ในผู้ป่วยรายนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกทางด้านขวานะครับ ในช่วงแรกของคนไข้เนี่ย คนไข้จะไม่มีแรงที่จะขยับเขยื้อนข้อต่อนะครับ ของร่างกายทางซีกขวานะครับ ทั้งแขนและขานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเราต้องมีการขยับเขยื้อนข้อต่อ เพื่อป้องกันภาวะข้อยึดติดนะครับ ของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งในท่าแรกนั้นเราจะทำการขยับเขยื้อนกระดูกสะบักก่อนนะครับ วิธีการทำก็คือเราจะตะแคงนะครับ ให้ผู้ป่วยตะแคงตัวนะครับ เอาด้านที่ผู้ป่วยไม่มีแรงเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ จับประคองแขนผู้ป่วยนะครับ ตะแคงตัวนะครับพลิกตะแคงมานะครับ มือด้านหนึ่งนะครับ จับประคองนะครับที่แขนของผู้ป่วยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ จับ ที่ตัวสะบักของผู้ป่วยนะครับ ในการขยับเขยื้อนกระดูกสะบักเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำก่อนที่จะขยับเขยื้อนกระดูก ข้อต่อของข้อไหล่นะครับ มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของข้อไหล่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการขยับกระดูกสะบักก่อนทุกครั้งก่อนที่จะทำการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ต่อไปนะครับ การขยับนั้นมือกุมที่ตัวสะบักนะครับทำการขยับเขยื้อนกระดูกสะบักไปทางด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ทิศทางละประมาณ 10 ครั้งนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับ หลังจากเราขยับกระดูกสะบักแล้วนะครับ ข้อต่อต่อมาคือข้อไหล่นะครับ ซึ่งการขยับเขยื้อนข้อไหล่เนี่ยนะครับ อย่างแรกเราต้องทำก็คือต้องขยับหมอนผู้ป่วยก่อนนะครับ เพราะว่าบางที หมอนที่สูงเกินไปเนี่ยอาจจะจำกัดการเคลื่อนไหวไม่ให้ไหล่เนี่ยเคลื่อนไหวได้สุดช่วงได้นะครับงั้นจึงให้ผู้ป่วยยกศีรษะนิดนึงครับนะครับ ดันตัวหมอนเข้าไปนะครับ เพื่อให้พ้นระยะไหล่นะครับ จะได้ขยับได้สุดช่วงนะครับ ในการขยับเขยื้อนข้อต่อเนี่ยนะครับ ก็ในทุกท่าเนี่ยทำซ้ำท่าละ10 ครั้งนะครับ วันหนึ่งอาจจะ 2-3 รอบนะครับผม วิธีการขยับข้อไหล่นะครับ อย่างแรกนะครับ มือข้างหนึ่งนะครับ จับประคองที่ตัวข้อมือนะครับ เพราะว่าเวลาเราขยับยกไหล่ขึ้นเนี่ย ข้อมือจะได้ ไม่ปัดไปปัดมานะครับ ก็คือให้ประคองข้อมือผู้ป่วยไว้ มืออีกข้างหนึ่งจับตรงข้อศอกนะครับ ข้อศอกผู้ป่วยนะครับ วิธีการก็คือเริ่มท่าเริ่มต้นก็คือแขนวางข้างลำตัวนะครับ คราวนี้ยกนะครับ ยกไหล่ของ ผู้ป่วยขึ้นนะครับทำการเคลื่อนไหวไปจนสุดช่วงนะครับ สุดช่วงก็คือต้นแขนของผู้ป่วยก็อยู่ชิดอยู่กับหูนะครับ ก็คือไปได้สุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับ ยกกลับมานะครับ ในการทำให้ทำช้าๆนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกที่ผู้ป่วยไม่มีกำลังกล้ามเนื้อเนี่ย ข้อไหล่อาจจะหลวมได้นะครับ การทำเร็วๆทำแรงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของข้อไหล่ได้นะครับ นี่คือยกแขนนะครับท่าต่อไปเป็นท่ากางแขนนะครับท่าเริ่มต้นก็จะเหมือนกันนะครับ มือประคองที่ข้อมืออีกมือหนึ่งรองที่ข้อศอกนะครับ <coughs> อาจจะงอนะครับ งอข้อศอกขึ้นนะครับ คราวนี้กางแขนนะครับ ก็จับแขนผู้ป่วยนะครับกางออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ดันต้นแขนชิดใบหูนะครับ ก็คือสุดช่วงการเคลื่อนไหวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หุบแขนผู้ป่วยกลับนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ในท่าต่อไปนะครับ เป็นการขยับเขยื้อนข้อไหล่ในท่า หมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงนะครับ วิธีการจับนะครับ ก็จับประคองที่ข้อมือกับ ที่ข้อศอกนะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้าเริ่มต้นก็คือเราต้องกางแขนผู้ป่วยออกมานะครับ ให้ระดับของต้นแขนอยู่แนวเดียวกับข้อไหล่ก่อนนะครับ คราวนี้ทำการขยับคือใช้มือด้านที่ประคองข้อมือนะครับ หมุนข้อไหล่ขึ้นนะครับ แล้วก็ลงนะครับ สุดช่วงการเคลื่อนไหวก็คือ แขนนะครับ ก็คือจะแนบกับเตียงนะครับของผู้ป่วยนะครับ ในท่าต่อไปนะครับ เป็นการขยับเขยื้อนตัวข้อศอกของผู้ป่วยนะครับ ท่าแรกนะครับของข้อศอกนะครับ ก็คือการงอนะครับ งอเหยียดข้อศอกนะครับ ลักษณะการจับก็คือจับประคองที่นะครับ ข้อมือของผู้ป่วยเช่นเดิมมืออีกมือหนึ่งรองที่ใต้นะครับข้อศอกของผู้ป่วยนะครับ ให้มือของผู้ป่วยหงายขึ้นนะครับ แล้วก็งอเข้าไปจนสุดช่วงคือแขนของมือของผู้ป่วยก็จะแตะที่ไหล่ของผู้ป่วยนะครับ นี่คือสุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับ ทำการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือเหยียด ข้อศอกให้สุดนะครับ แล้วก็งอเข้าไปจนสุดนะครับ ในท่าต่อไปของข้อศอกนะครับ ก็คือการคว่ำมือหงายมือนะครับ วิธีทำก็คือ อาจจะทำได้2แบบนะครับ อาจจะตั้งแขนขึ้นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการ จับที่ตัวมือของผู้ป่วยนะครับ มือหนึ่งจับที่ตรงข้อศอกนะครับ แล้วก็ทำการหมุนคว่ำนะครับ หรือว่าหมุนหงายนะครับ หรือว่าจะเหยียดแขนนะครับ แล้วก็ใช้มือจับลักษณะเดิมนะครับ เหมือนจับมือนะครับ เหมือนจับมือนะครับ แล้วก็ทำการหงายแล้วก็คว่ำนะครับ ทั้งสองท่าก็จะเป็นท่าคว่ำและก็หงายของ แขนนะครับเหมือนกันนะครับ ไปนะครับเป็นการขยับเขยื้อนตัวข้อมือของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็เป็นนิ้วมือนะครับ ในการขยับเขยื้อนข้อมือนะครับ วิธีการจับก็คือมือหนึ่งนะครับ เราจับที่แขนนะครับ ท่อนปลายของผู้ป่วยนะครับ อีกมือหนึ่ง จับที่ตรงฝ่ามือนะครับของผู้ป่วยนะครับ การขยับเขยื้อน ข้อมือนะครับ ก็คือ จะ มีการกระดกข้อมือขึ้นนะครับ พร้อมกับเหยียดนิ้วนะครับ ส่วน กระดกข้อมือลงเราจะทำการกำนิ้วมือนะครับ นิ้วทั้ง4นิ้วนี้นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ ในการกำมือนั้นให้ พยายามนะครับ ขยับงอ ข้อต่อของนิ้วทุกนิ้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย <coughs> ผู้ป่วยจะ มีการยึดติดของข้อปลายนิ้วนะครับ เพราะว่าญาติหรือผู้ดูแลที่ทำให้เนี่ยไม่ได้งอตรงส่วนนี้ส่วนปลายของนิ้วของผู้ป่วยเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อต่อที่เล็กๆ ก็จะสามารถยึดติดได้ง่ายกว่าข้อต่อที่ใหญ่ๆนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็กระดกข้อมือขึ้นพร้อมเหยียดนิ้วนะครับ ส่วนกระดกข้อมือลงให้นะครับ ดันปลายนิ้วใช้ ปลายนิ้วเรานะครับ ดันปลายนิ้วผู้ป่วยนะครับกำมือนะครับ พร้อมกระดกข้อมือลงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เหยียดนิ้วนะครับ ให้เหยียดขึ้น กระดกข้อมือลงให้กำนิ้วนะครับ กระดกขึ้นให้เหยียดนะครับ ส่วนท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เหลือนิ้วโป้งนะครับ นิ้วเดียวที่เรายังไม่ทำการขยับเขยื้อนนะครับ ก็วิธีการจับก็คือใช้มือหนึ่งจับที่ตัว4นิ้วที่เราได้ทำการขยับไปแล้วนะครับ แล้วอีกมือหนึ่งจับที่นิ้วโป้งนะครับ ให้งอนะครับ ข้อต่อของนิ้วโป้งนะครับ เข้าไปนะครับ ไปจรดที่ประมาณนิ้วก้อยนะครับ งอเข้ามานะครับ แล้วก็กางนิ้วออกนะครับ งอเข้าไปนะครับ แล้วกางนิ้วออก ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการขยับเขยื้อนข้อต่อนะครับของขาแล้วครับ หลังจากที่เราได้ขยับข้อต่อช่วงแขนไปแล้วนะครับ ในท่าแรกนะครับของขานะครับ เราจะทำการขยับข้อสะโพกแล้วก็ข้อเข่านะครับ วิธีการจับนะครับ มือนึงนะครับ จับที่ตรงส้นเท้าของผู้ป่วย มือนึงรองที่ใต้ข้อเข่านะครับ ทำการงอข้อเข่าผู้ป่วยขึ้นนะครับ ขณะที่งอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ให้นะครับ เอามือนะครับ จากที่รองใต้เนี่ยขึ้นมานะครับ กลุ่มที่หัวเข่าผู้ป่วย ดันข้อสะโพกเข้าไปนะครับ งอเข้ามานะครับ ส่วนตอนเหยียดนั้นนะครับ ให้จากที่มืออยู่ด้านบนให้รองด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้ข้อเข่าผู้ป่วยตกลงมาแล้วก็เกิดการบาดเจ็บที่ข้อเข่าได้นะครับ ส่วนในท่าต่อไปนะครับเป็นการกางหุบนะครับข้อสะโพกนะครับ ลักษณะการจับนะครับมือเหมือนเดิมครับจับที่ส้นเท้าแล้วก็รองที่ใต้ข้อเข่าผู้ป่วยเช่นเดิมนะครับในการกาง ข้อสะโพกของผู้ป่วยนั้นจะสังเกตว่าปลายเท้าเนี่ยต้องตั้งตรงตลอดเวลานะครับไม่มีการแบะออกอย่างนี้นะครับให้ปลายเท้าผู้ป่วยตั้งตรงขึ้นนะครับ ทำการ นะครับกางนะครับแล้วก็หุบก็ให้ดันเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับ แล้วก็กางใหม่นะครับลักษณะนี้นะครับ ในท่าต่อไปนะครับเป็นการหมุนข้อสะโพกนะครับหมุนข้อสะโพกของผู้ป่วยนะครับเข้าในแล้วก็ออกนอกนะครับวิธีการทำนะครับในรายที่ ผู้ป่วยมีน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าตัวใหญ่นะครับผู้ให้การรักษาหรือว่าญาติเนี่ยเป็นคนตัวเล็กเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ให้นะครับทำการท่าเริ่มต้นก็คือเหยียดขาลักษณะนี้นะครับ ก็มือนะครับก็วางที่ตรงต้นขานะครับแล้วก็ขาด้านล่างนะครับทำการหมุนนะครับลักษณะนี้นะครับเหมือนกลิ้งนะครับ กลิ้งท่อนไม้เข้าในแล้วก็ออกนอกนะครับลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าในรายที่ผู้ป่วยเป็นคนตัวไม่ใหญ่มากนะครับหรือว่าญาติสามารถทำได้ก็จะมีท่าหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็คือจับข้อสะโพกและข้อเข่าของผู้ป่วยตั้งฉากขึ้นนะครับคล้ายๆกับข้อไหล่นะครับในการหมุนขึ้นหมุนลงนะครับมือกุมที่ตรงข้อเข่ามือหนึ่งจับที่ตรงส้นเท้านะครับทำการหมุนครับผม ใช้มือด้านที่จับส้นเท้านะครับหมุนข้อสะโพกเข้าในและออกนอกนะครับ ทั้งสองท่านี้ก็เป็นการหมุนข้อสะโพกเช่นกันนะครับทำได้ทั้งสองท่านะครับแล้วแต่ว่าผู้ป่วยเป็นคนตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะครับ ครับแล้วก็ในท่าต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับของการขยับเขยื้อนข้อต่อนะครับของขานะครับ จะเป็นการ ขยับข้อต่อนะครับเป็นข้อเท้านะครับ ในผู้ป่วย อัมพาตนะครับในช่วงแรกก็คือคนไข้จะไม่มีแรงนะครับเราจะสังเกตว่าส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยปลายเท้าจะตกนะครับปลายเท้าจะตกไปด้านล่างเนี่ยครับเนาะทำให้นะครับเอ็นร้อยหวายทางด้านหลังนะครับเอ็นร้อยหวายของกล้ามเนื้อน่องเนี่ยเกิดการหดสั้นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการขยับเขยื้อนนะครับก็จะช่วยลดการหดรั้งตรงนี้ได้นะครับวิธีการทำก็คือใช้มือนะครับมือข้างหนึ่งกุมที่ตัวส้นเท้าของผู้ป่วยนะครับ ให้ฝ่าเท้าของผู้ป่วยชนกับหน้าแขนของผู้ให้การรักษานะครับอีกมือหนึ่งจับข้อเข่านะครับไม่ให้งอนะครับ ทำการนะครับใช้น้ำหนักตัวนะครับ โน้มตัวนะครับเนาะแล้วก็ส้นเท้าของผู้ป่วยเนี่ยก็จะกระดกขึ้นนะครับ ตาม ที่เราโน้มตัวมานะครับในรายที่มีการคนไข้มีการยึดติดของตัวเอ็นร้อยหวายแล้วเนี่ยก็อาจจะทำการ กระดกข้อเท้าแล้วค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อทำการยืดนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนนิ้วเท้านะครับ ก็ทำการขยับนะครับ คล้ายๆกับนิ้วมือนะครับ ก็จะมีการกระดกนะครับ กระดก นิ้วนะครับ แล้วก็งอนะครับ ให้งอช่วงปลายนิ้วลงไปด้วยนะครับ ในแต่ละท่าที่กล่าวมานะครับ ก็ทำซ้ำเนี่ย ท่าละ10 ครั้งนะครับ อาจจะทำ 2-3 รอบต่อวันนะครับ ให้กับผู้ป่วยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการ แนะนำท่าบริหารที่ผู้ป่วยสามารถที่จะทำเองได้ให้กับด้านที่อ่อนแรงของตนเองนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องพึ่งผู้ดูแลเป็นคนทำให้นะครับ ก็จะมีท่าแนะนำอยู่2ท่าเป็นท่าของแขนแล้วก็ของขานะครับ อย่างละท่านะครับ วิธีการทำก็คือเราจะให้ใช้แขนข้างดีของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งก็คือข้างซ้ายนะครับให้ผู้ป่วยเอาแขนนะครับ ข้างที่มีแรงเนี่ยนะครับ เอามือมาสอดประสานกับ ข้างที่อ่อนแรงนะครับ แล้วให้ผู้ป่วยกำนะครับกำไว้แน่นๆ แล้วก็พยายามออกแรงข้างดีนะครับ ยกแขนข้างที่อ่อนแรงของตนเองขึ้นนะครับ ทำการเคลื่อนไหวจนสุดช่วงเหมือนกับท่าที่ได้แนะนำไปข้างต้นนะครับ แต่ในบางรายเนี่ยผู้ป่วย ไปทำการบริหารโดยใช้รอกเองที่บ้านนะครับซึ่งจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการบริหารโดยการดึงรอกเนี่ย <coughs> อาจจะทำให้ข้อไหล่อยู่ในท่าที่ผิดเนาะ แล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บของข้อไหล่ได้นะครับ การบริหารโดย ผู้ดูแลทำให้หรือว่าคนไข้ทำเองนะครับ ดังที่สอนไปเนี่ยก็เพียงพอแล้วในการ คงสภาพการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยไว้นะครับ คราวนี้ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าของขานะครับ ท่าของขาเนี่ย เราจะใช้หมอนสามเหลี่ยมนะครับรองใต้ข้อเข่า แต่ถ้าที่บ้านของผู้ป่วยไม่มีจริงๆ อาจจะใช้เป็นหมอนข้างนะครับ หรือว่าผ้าห่มนะครับผืนใหญ่ๆม้วนนะครับ ให้ สอดใต้เข่าแล้วก็ให้ข้อเข่าของผู้ป่วยงอนะครับ เล็กน้อยนะครับ วิธีการทำก็คือเราจะใช้ขาข้างดีนะครับ ก็คือข้างซ้ายนะครับของผู้ป่วย ซ้อนนะครับ สอดเข้าไปด้านล่างนะครับ ของขาด้านที่อ่อนแรงนะครับแล้วให้ผู้ป่วยเนี่ยใช้ขาที่มีแรงเนี่ยนะครับเหยียดขึ้นนะครับ แล้วก็พาข้างที่อ่อนแรงเหยียดไปด้วยนะครับ แล้วก็วางลงครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อด้านที่มีแรงแล้วก็ ขยับข้อต่อนะครับ ทางด้านที่อ่อนแรงไปด้วยในตัวนะครับ